วันนี้ผมจะมาบอกนะครับวิธีบำรุงรักษาระบบบำบัดน้ำเสียนะครับหรือถังบำบัดน้ำเสียสำเร็จรูปของเราเนี่ยเรามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ผมมีสามขั้นตอนนะครับในการดูแลระบบมาฝากครับผมอันดับหนึ่งนะครับระบบบำบัดน้ำเสียที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับจะมีปัญหาเรื่องขยะเข้ามานะครับขั้นแรกเลยเนี่ยเราควรจะดูแลเรื่องขยะนะครับว่าขยะมีอยู่ในบ่อเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเรามีตัวดักขยะไว้ก่อนหรือเปล่านะครับปัญหาหลักๆที่โครงการเจอหรือว่าระบบบำบัดน้ำเสียส่วนใหญ่เจอคือขยะไปติดที่ปั๊มนะครับปั๊มสูบน้ำเสียมันทำให้ปั๊มขึ้นโหลดแล้วก็ปั๊มไม่ทำงานฉะนั้นเราควรจะกำจัดขยะออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ระบบทำงานได้ปกตินะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองข้อที่สองนะครับผมแนะนำว่าทุกๆวันนะครับเราควรจะเดินมาดูที่ตู้ control นะครับว่าตู้ control เนี่ยยังทำงานปกติหรือเปล่าหรือว่ามีขึ้น overload ไหมนะครับเพราะว่าตู้ control เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงการทำงานของอุปกรณ์ทุกชิ้นที่อยู่ภายในระบบเพราะว่าระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยจะถูกจุ่มลงไปด้านล่างเราไม่สามารถมองเห็นได้แต่ถ้าเกิดมันเกิดการผิดปกติหรือว่ามีปัญหาเนี่ยเราจะฟ้องที่ตู้ control ขึ้นเป็นหลักนะครับถ้าเกิดว่ามันเกิดไฟขึ้น overload หรือว่าตู้หรือว่าปั๊มมีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถยกขึ้นมาแก้ไขได้นะครับปัญหาขยะนี่แหละครับที่ทำให้ตู้ขึ้น overload เป็นหลักเลยนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับผมอยากให้เราเช็คที่น้ำนะครับว่าน้ำของเราเนี่ยมันมีความใสหรือมีความขุ่นขนาดไหนนะครับว่าเวลาเราขั้นตอนการดูแลเนี่ยถ้าเกิดเราดูว่าน้ำของเราเนี่ยมันมีความขุ่นหรือมีกลิ่นออกมาเนี่ยแสดงว่าระบบของเราเนี่ยทำงานผิดปกติแล้วนะครับเราควรจะตรวจปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ที่อยู่ในระบบบำบัดน้ำเสียเพื่อที่จะให้ control จุลินทรีย์ให้มันอยู่ได้ประมาณระดับที่ สองร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรอันนี้มันจะทำให้น้ำเสียที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะใสสะอาดนะครับแล้วจะไม่มีกลิ่นด้วยนะครับสามขั้นตอนง่ายๆที่เราดูแลที่ผมแนะนำอันนี้ก็จะเป็นจุดหลักๆที่เรา concern เป็นหลักเวลาเราแนะนำลูกค้านะครับถ้าหากว่าใครมีปัญหาหรือว่าระบบที่ไหนที่การดูแลมีปัญหาหรือว่าระบบทำงานไม่ปกตินะครับเราก็มีทีมที่เข้าไปดูแลหรือว่าเข้าไปเช็คระบบให้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น service ดีๆที่ทาง M-TECH เรามีบริการให้กับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าของ M-TECH เองหรือว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะครับหรือว่าจะเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยใช้งาน M-TECH เลยก็สามารถโทรมาปรึกษาหรือว่าติดต่อผ่านช่องทางไลน์นะครับมาปรึกษากับทีมงานหรือมีทีมวิศวกรเพื่อที่จะให้เข้าไปดูระบบเบื้องต้นให้ได้หรือว่าใครมีปัญหาเรื่องระบบบำบัดน้ำเสียจริงๆนะครับไม่สามารถแก้ไขได้ทางทีม M-TECH เราก็ยินดีนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีเลยนะครับโดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับใครมีปัญหาก็ลองติดต่อทักไลน์เข้ามาปรึกษาเราได้นะครับเรายินดีให้บริการนะครับเพื่อที่จะให้น้ำของเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับมีผลต่อสิ่งแวดล้อมของโครงการแล้วก็มีผลต่อสิ่งแวดล้อมกับเมืองกับประเทศของเราด้วยนะครับอันนี้คือปณิธานที่ M-TECH ตั้งไว้ครับผม